ไฟป่าที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่หลายตำบลในบริเวณดอยหลวงเชียงดาวในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมารวมระยะเวลา สี่ วันแล้วส่งผลให้เจ้าหน้าที่ทุกคนอ่อนล้ากองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ดจัดกำลังพลเข้าสนับสนุนการดับไฟป่าของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่สถานีควบคุมไฟป่าเชียงดาวและชุดปฏิบัติการดับไฟป่าสกลนครอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณบ้านฟ้าสวยตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวซึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าสับเปลี่ยนกำลังเข้าดับไฟตลอด สาม วัน สาม คืนจนสามารถควบคุมไฟไว้ได้แต่สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจเนื่องจากพบสาเหตุของไฟป่าล้วนมาจากการลักลอบจุดไฟเผาเพื่อหาของป่าและล่าสัตว์จึงต้องมีการบูรณาการกำลังลาดตระเวนเฝ้าระวังพื้นที่อย่างเข้มงวดไม่ให้มีการลักลอบเข้ามาจุดไฟเผาป่าเพิ่มอีกเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่สูงชันยากต่อการเข้าดับไฟ